สวัสดีครับ ผมสุทธิพรผู้ธนพิบูลนะครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารจินลี่คิทเช่นนะครับที่ชลาสินชิปยาร์ดแห่งนี้นะครับ อยู่ข้างๆร้านกาแฟคอฟฟี่ฟาร์มเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับเขาเรียกว่าเป็นเมนูต้นตระกูลนะครับของบ้านผมแล้วก็อีกบ้านหลาย ๆ บ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับก็คือปลาเค็มต้มหมูนั่นเองนะครับในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเป็นพื้นที่ของชุมชนชาวจีนที่อาศัยอยู่แล้วก็ทำการค้านะครับในบริเวณรอบๆศาลเจ้าแม่ทับทิมระยองแห่งนี้นะครับก็จะมีทั้งบ้านเจ้าเมืองระยองนะครับบ้านเจ้าเมืองแกลงนะครับแล้วก็พ่อค้าข้าบดีอีกหลาย ๆ ท่านนะครับแต่เมนูวันนี้ของเรานะครับก็คือเมนูปลาเค็มต้มหมู ปกติแล้วเนี่ยเมนูประจำถิ่นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะของเมืองจีนเนี่ยเขาจะใช้ปลากระพงแดงนะครับส่วนใหญ่ในพื้นที่ระยองเราปัจจุบันนี้เราจะมีปลาอินทรีซะเป็นส่วนใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการนำเอาปลาอินทรีนะครับมาทำเป็นปลาเค็มแดดเดียวนะครับแล้วก็เอาอิทธิพลความคิดนะครับแล้วก็สูตรการทำอาหารจากชาวจีนมาประยุกต์ใช้เข้าด้วยกันนะครับ เราจะเตรียมปลาอินทรีตัวเต็มวัยนะครับตัวละประมาณ 5 กิโลขึ้นไปนะครับค่อนข้างที่จะมีความมันอยู่ในตัวด้วยนะครับก็เตรียมมาชำแหละนะครับแล้วก็เอาทั้งหัวเลยนะครับแล้วก็ก้างด้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาหมักนะครับกับน้ำปลาของระยองซึ่งเป็นน้ำปลาที่อร่อยและขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็เกลือนะครับแค่นี้เองครับวัตถุดิบง่ายๆนะครับนี่คือเตรียมวัตถุดิบในเรื่องของการทำปลาอินทรีเค็มแดดเดียวครับส่วนวัตถุดิบขั้นตอนต่อไปที่เราเอามาใช้ก็คือมีขิงนะครับน้ำปลาเกลือแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับผงรสดีนิดหน่อยนะครับอีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือหมู3ชั้นนั่นเองนะครับเพราะเราจะทำเป็นปลาเค็มต้มหมูดังนั้นหมูก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนนะครับเราก็เตรียมน้ำสะอาดนะครับซึ่งเป็นน้ำกินนะครับประมาณ3 ลิตรครึ่งนะครับใส่หม้อสำหรับปลาอินทรีแดดเดียวเค็มเนี่ย2กิโลแล้วก็เนื้อหมู3ชั้น2กิโลนะครับน้ำก็ 3.5 ลิตรนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็หย่อนปลาเค็มที่เราสับแล้วหั่นเป็นชิ้นๆแล้วพอดีคำเนี่ยนะครับอย่าลืมหัวแล้วก็ก้างปลาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากจะทำให้น้ำซุปเนี่ยอร่อยแล้วก็หอมนะครับพอใส่หมูลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้มไฟอ่อนๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ทำให้น้ำมันเหม็นคาวนะครับจากนั้นก็ปรุงรสนะครับด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับซีอิ๊วดำแล้วก็รสดีนะครับชิมรสตามชอบบางท่านชอบเค็มหรือบางท่านชอบจืดหน่อยนะครับแล้วแต่รสชาติเลยจากนั้นก็เปิดไฟนะครับอ่อนนิดนึงเพื่อให้รอจนเดือดนะครับแล้วก็ตุ๋นไปประมาณจนดูว่าเนื้อหมูเนี่ยพอใช้ได้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ปิดไฟไว้ เคล็ดลับนะครับกินวันแรกไม่อร่อยครับต้องอุ่นไว้ทานประมาณสักวันที่2หรือวันที่3เนี่ยรสชาติจะยิ่งเข้มข้นแล้วก็ความเค็มนะครับความนัวของน้ำเนี่ยจะซึมเข้ากับปลาอินทรีแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยจะทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นนะครับจริงๆร้านชลาสินชิปยาร์ดเนี่ยเป็นอู่ต่อเรือเก่าของท่านขุนพานิชชลาสินนะครับก็เป็นเมนูหลักที่เราทำกันนะครับใส่เป็นปิ๊บๆเลยแล้วก็เอาขึ้นบนเรือนะครับก่อนที่จะล่องออกไปที่อ่าวไทยเพื่อไปทำการประมงนะครับนี่ก็คือเป็นเคล็ดลับอุ่นทานได้ทุกวันอุ่นทานได้เรื่อยๆแล้วยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากนะครับเมนูปลาเค็มต้มหมูเนี่ยนะครับเป็นเมนูที่กำลังจะสูญหายไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นเมนูต้นตำรับเมนูดั้งเดิมของคนจีนนะครับที่ทำการค้าที่นี่แล้วก็เมืองเก่าเราก็ถูกวิวัฒนาการให้มันเป็นทันสมัยขึ้นมามากขึ้นนะครับอู่ต่อเรือก็ในแม่น้ำระยองก็เริ่มหายไปหมดแล้วนะครับดังนั้นเมนูนี้จะเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะสูญหายแล้วก็คงเหลือไว้เฉพาะบางบ้านเท่านั้นเองที่ทำกันอยู่ภายในครัวนะครับก็อยากจะส่งเสริมแล้วก็อยากจะอนุรักษ์เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบของท้องถิ่นแล้วก็ทำง่ายครับทำไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วยนะครับแล้วก็อยากจะส่งเสริมให้กับทุกร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าในระยองหรือที่อื่นเนี่ยถ้ามีวัตถุดิบเช่นเดียวกันนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ได้ตามแต่ละท้องถิ่นได้เลยครับ